แกเผลอหลับคุณผู้ชมฮะแล้วที่บ้านแกมีลูกอยู่สองคนคนโตกับคนเล็กคนเล็ก8 ขวบ
แรงๆนวดแรงๆเออเก่ง
คุณผู้ชมฮะลูกชายคนโตบอก น้องหายคุณผู้ชมดูนะฮะ
เก่ง
ลูกชายคนโตเดินหากันที่
นวดแรงๆลูกนวดแรง
สุดท้ายไปเจอบ่อน้ำในหมู่บ้าน
ๆเออนวดขาแม่นวดขาแม่
สุดท้ายไปเจอลูกชายน้อง
นวด
วินอายุ8 ขวบนอนตายอยู่ก้นบ่อ
ขานวดหน่อย
น้องขึ้นมาได้ใช้
เออนวดหน่อยเออ
ว่าฝนก็ตก
เออ
ขวบฮะถามว่าเกิด
เออ
นี่ฮะตอนที่คุณพ่อ
เออ
น้องเนี่ย
เออ
คุณพ่อช็อกเลย
แรงๆนวดอีก
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณ คุณแม่ที่เพิ่งตั้งท้องอ่อนๆด้วยนะ
นวดอีกลูก
นี่
เออ
ล่าสุดหลังจากเกิดเรื่อง
เออ
ประเด็นก็คือ
อีก
คาดว่าเด็กอะพอพ่อเผลอหลับ
อีกหน่อย
ปรากฏว่าคงเดินตามหมามา
อีกหน่อยลูกอีกหน่อย
หมามันอาจจะแบบบ่อน้ำ
นวดนวดนวดเออ
คือประเด็นถ้าฝนตกเนี่ยน้องอาจจะลื่น
เอออีกหน่อย
ทีวีครับเราเดินทางไปที่
อีกหน่อยเร็ว
ที่ต้อง
อีกหน่อย
ระวินเราได้มีโอกาสพูดคุยนะกับคุณแม่เอาจริงลูกชายคนโตก็
นวด แม่แม่
แล้วทำไมตอนนั้น